ทำดิบไว้แล้วคั่วว้าย
โอ้ยโอ้
โอ้ย
ยโอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
ยโอ้ ย โอ้ละนอ
หิวมันกะลิกมันหิวไอ้เนี้ย
กินเลยนะ โอ้โหนี่ทำเลี้ยงพระเหรอคะทำไมเต็มกระทะอย่างเงี้ย โอ้โห
พอหดมาเหลือจานเดียว
และนี่คือเครื่องของเขาเหรอ
ใช่จ้ะ
คั่วสามชั้นคั่ว
พริกเกลือ
พริกเกลือ
สามชั้นคั่วพริกเกลือ
อืม คุณกำภูทำครัวเปิด แบบนี้ ข้อดีข้อเสียมีไหมคะ
ข้อ มีแต่ข้อดีเพราะว่าผมตั้งใจทำแบบนี้ <laughs> ครับก็เลยในความ
เอาถ้างั้นถ้าจะให้รีวิวนะให้คุณรีวิวข้อดีเดี๋ยวเขารีวิวข้อเสียให้
ในความรู้สึกก็เลย อ่า ข้อดีก็คือคือคนเราบางทีมันก็หิวไม่เท่ากันเนาะ ชอบไม่เหมือนกันด้วยนะครับแล้วเราก็วางแผนเอาไว้แล้วว่าที่นี่จะเป็นจุดศูนย์รวมของพี่น้องลูกหลาน
กินไม่พร้อมกัน
ที่มาใช้ชีวิตมา เยี่ยมมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นคนจะเยอะ เมื่อคนจะเยอะเนี่ยเราก็ เชื่อว่าความต้องการแต่ละคนมันไม่ไม่เท่ากันหิวก็ไม่หิวพร้อมกันหรอกบางครั้งนะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะทำอาหารกินอะไรกินเนี่ยเราก็ต้องการให้เป็นครัวเปิดเพื่อ ทุกคนก็มาทำอยากกินอะไรก็ทำกินเองได้ นะครับ อ่าแล้วคุณยายทองนาคก็เดินออกมาจากบ้านนะครับขณะนี้ก็จะเดินมาทานอาหารค่ำนะครับ
เดี๋ยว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 พี่กำภู
ส่วนแผนกไฟก็กำลังโยงไฟนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ทำอะไรกันคะ
เออ ครับผม
มีงานอะไรพี่เลน อ่ะ
ครับผม
เฮ้ย
บ้านหันษา
อ่ามันมันมันจบไปแล้วนะ อีพี
เฮ้ยเฮ้ยระวังตกนะเฮ้ยไม่มีใครจับบันไดฮะ
เจ็ดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวแก๊สหมดอีก
ตะลินแก๊สหมด เอาไฟไฟมาแต่แก๊สหมดยังไงฮะ
คือกำลังว่าของค้างอยู่ตอนนี้
โอ้แก๊สหมดเลยเอาพี่เอ
อ้าวรอแป๊บ
เรามารีวิวครัวกันต่อก็คือตอบโจทย์ว่าคนใครเข้ามาตอนไหนก็ได้ไม่รบกวนกันถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่รบกวนคนนอนคนนอนก็ไม่ได้กลิ่นอาหาร
คน ก็มันก็เนี่ยฮะใครอยากจะทำอะไรก็มาทำแล้วก็การห้องที่ทำปรุงอาหารมันควรเปิดอย่างนี้ครับเพราะว่ากลิ่นมันจะได้ไม่อบอวน
อยากทำอะไรก็กินทำกินได้เลย เออ อืม
มันก็ ออกไปมันจะได้ไม่ ไปรบกวนการพักผ่อนการหลับการนอนการอะไรก็แล้วแต่มันก็
อ่า ค่ะ ค่ะ
แล้วครัวเห็นเล็กๆอย่างนี้นะรับคนได้ผมว่า สามสิบสี่สิบ คนเนี่ยสบายนะเนี่ยนั่งล้อมๆเนี่ยที่เราออกแบบเนี่ยเห็นไหม
อืม อืม
เนี่ยความจริงเนี่ย ที่ทำทำไว้เนี่ยนะครับสอดเก้าอี้เข้าไป นะฮะสอดเก้าอี้เข้าไปแล้วนั่งทาน
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเชียว
ใช่อะไรประมาณอย่างนั้นแหละครับเนี่ย
อ่า
มันก็นั่งได้หมดนี่ก็ทำเป็นที่นั่งใช่ไหมฮะ เนี่ย
อืม
แล้วก็ ก็พิสูจน์แล้วว่าเรา
คิดถูก
รับเออเรารับ เอฟ ซี รับ เอ่อลูกหลาน ในหลายๆกิจกรรมเนี่ยนะครับพอ
อืม
ไม่ไม่มีมหกรรมเหยียบกันตายว่างั้นเถอะนะฮะ
อ่ะ
มันก็คือพอนั่นแหละเออ
เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวข้อเสียให้ฟังนะคะเผื่อใครจะตัดสินใจ
อืม
ทำหรือไม่ทำ มีข้อเสียนะพี่กำภู มาดูมาดูโครงสร้างเขานะคะ โครงสร้างเขา อ่ะให้ดูโครงสร้างเขา
ถ่ายอะไรกันนะ
เอาเหรอ อะไรกันอะไรกัน อะไรกัน
โรแมนติกมากค่ะ ถ่ายอะไรพี่ปาย ถ่ายต้นสนพระอาทิตย์ตกดิน
เอาไม่มีอะไรจะถ่ายเลยทำไมไม่ถ่ายต้นสะเดา
อุ้ย
เหรอ
ให้ถ่ายลุงไหมล่ะ
เหรอ
ให้ถ่ายลุงไหมล่ะอุ้ย
ถ่ายทำไมอ่ะ ถ่ายทำไมล่ะ
ถ่ายลุงได้นะเพราะว่าลุง
ฮะ
ลุงหล่อละ
จ๊ะเอ๋ ฮะ
โยกไอโยกไอโยกไอโยกโยกไอโยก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 ซอยกันโยกเอ้าซอยกันโยกซอยกันโยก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  ให้หลานถ่ายหมดภาพยนตร์
อ้าว <laughs>
เอามารีวิวข้อเสียกันค่ะ
อะไรล่ะคุณรัชนีไม่มีหรอก
ข้อเสียคือ
ไหน มามา
หลังคาเมทัลชีทเนี่ยมันร้อน
โอ้ยคุณรัชนีเอ้ย
มันร้อนมากแนะนำว่าให้ทำสปริงเกอร์หยอดเข้าไปด้วย
นู่นน่ะสปริงเคอร์สปริงเค
สปริงเกอร์
คุณจะ มันก็มีร้อนมีหนาวมีเย็น พอหน้าหนาวคุณก็จะ
หนาว
หนาวคุณก็บอกหนาวหาผ้าห่ม
อ่าอ่า อ่า
พอหน้าร้อนก็บอกเอาสปริงเคอร์
อ่ะอันนี้คือถ้าจะทำนะให้เปลี่ยนหลังคาเป็นกระเบื้องนะคะ
โอ้ย ครับ เออเอา
แนะนำให้เปลี่ยนหลังคาเป็นกระเบื้อง
อันนี้ทำตามทุน
แต่โครงสร้างอาจจะรองรับกระเบื้องไม่ได้นะคะ
อืม อ
อีกืข้อเสียหนึ่งก็คือการที่ลมมาทุกทิศทางมันก็เอาใบไม้เอาฝุ่นมาด้วย
ม อืมฝุ่นก็ขยัน
เพราะฉะนั้นต้องขยันกวาดกันนิดนึง
ขยันกวาด
มันก็จะเยอะมากจนเรารู้สึกเหนื่อยไปกับการกวาด
เออ มันไม่เหนื่อยหรอกคุณก็ทำไปชีวิตคนแล้วมันก็ต้องปัดกวาดปัด จะไปขี้เกียจ คุณทำทุกวันมันเป็นกิจวัตรเหมือนพระตื่นเช้าขึ้นมาก็ต้องปัดกวาดลานวัดเป็นกิจวัตร
กวาดลานวัดเออ อ่าอันนี้เขาก็แก้ไป
แล้วเราก็จะไม่รู้สึกเป็นภาระเข้าใจไหมอืม
จ้ะ จ้ะอีกอันนึงก็คือ ต้องมีที่เก็บ อาหารดีๆหน่อยอย่างคุณกำภูก็ซื้อตู้แช่เรียบร้อยเพราะว่ามันต้องเก็บให้มิดชิดนะคะเนื่องจากอาจจะมีนู่นนั่นนี่มาได้นะแต่ที่นี่ไม่มีนะเพราะว่าเก็บมิดชิดแล้ว
อืม อืม เออ
แล้วก็ถังขยะก็ต้องเก็บทุกวันนะคะแต่จริงๆ
อืม
บ้านจัดสรรที่มิดชิดน่ะขยะถ้าไม่เก็บยังไงหนูก็มานะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเคลียร์ทุกวันทุกเย็น
อืมเราก็อยู่กับสิงสาราสัตว์นี่แหละอยู่กับหนูมั่งงูมั่ง
ค่ะ จ้ะ
กับปอมมั่งกิ้งก่ามั่งจิ้งจอกมั่งเออนกเนาะผมนอนตื่นเช้าตีห้านี่ผมตื่นแล้วนะ
เออนกบุก
นกปลุกจุกจิ๊กจุกจิ๊กมันคุยกันนะ มันคุยกันบอกว่า
ค่ะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูดู
เจ้าของบ้านไม่ยอมตื่น
มนุษย์มนุษย์มันทำไมนอนแบบว่านะพวกเราตื่นแล้วมนุษย์มันยังไม่ตื่นเลย
มันทำปากอย่างนี้ด้วยเหรอ
เออแล้วไอ้ยิ่งยิ่งมนุษย์ที่อยู่ในห้องห้องห้องแอร์ไอ้พวกมนุษย์ที่อยู่ในห้องแอร์ยิ่งไม่ยอมตื่นนะเออคงจะติดแอร์เออ
ไม่ได้ยิน ชีวิตติดแอร์
ใช่
โอเคค่ะรีวิวให้แล้วนะคะงบก็ตอนนั้นสร้างประมาณแสนห้าค่ะ
นั่นแหละ ครับ
ที่จำได้เพราะว่าเขายืมเงินดิฉันสร้างค่ะ
โอ้นี่จะทวงเงิน อันนี้คือจะทวงเงินว่างั้นเถอะ
ไม่ได้ทวงเพราะคิดว่าไม่น่าจะได้คืนแล้ว
อ๋อ เออเจตนาจะทวงเงินเราก็ว่าเอ๊ะทำไมทำไมให้รีวิวครัวอ๋อจะทวงเงินนี่เอง
ไม่ไม่เอฟซี บอกให้รีวิวครัวเขาเพิ่งเข้ามาดู
อืม
คุณยายกินอะไรได้บ้าง
กินแล้วกินข้าวกับปลาแล้ว
กินข้าวกับปลา
จ้ะ
อืม กินข้าวกับปลาที่ไหนแม่
แล้วไปยกไปหน่อย
อ๋อยกไปกินที่บ้าน
เอาอันนี้แก้วอันนี้เปล่า
อ๋อ
นี่
วันนี้มุมนี้นะ สวยงามค่ะเพราะว่าพี่นุกับพี่ลินกลางไฟค่ะ
กำลังล่ม
เอาแบบว่าให้สวยงามไปเลยนะคะ ประหนึ่งว่ามีอีเวนต์
เพราะว่าเสพติดอีเวนต์ไง ก็เลยต้อง ต้องมี
อืม
โอ้กำลังพอดีพอดี
แม่แม่ชมนะใครคนซื้อเนี่ย
อ่า
ซื้อพอดีพอดีวะ
คุณกำภูซื้อ แม่ชอบใช่ไหม
ละซื้อละหมูใหญ่นะซื้อหมูนี่ดีกว่า
มันยกง่ายด้วยนะ
แต่หมูมันแต่ว่ามันตั้งของไม่ได้นะแม่
ตั้ง
ตั้งจานไม่ได้
ตั้งไม่ได้กับคนนั่งได้
เอาไว้นั่งไงเอาไว้นั่งอันนั้นก็ตั้งช่วยจานไปอันนี้ก็เอาไว้สำหรับนั่ง ตำส้มตำถาด
เอามีส้มตำด้วย
นี่จ้า
ว้าว
โอ้
เออทำเมนูนี่ประมาณเจ็ดอย่างแล้วเนี่ย
เออกรุณาเรียกคนกินมาด้วยครับ
ยังไม่ ยังไม่มีใครไปกินเลยเนี่ย
ข้าวเหนียวกำลังนึ่งนะคะ ดูอาหารเขานะคะวันนี้ อาหาร มีทุกประเภทโอ้
เดี๋ยวให้ให้แม่นั่งอันนี้ดีกว่า
อันนี้ปากเป็ดทอด
จะได้สบาย
ผัด
นี่นะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนั่งอย่าเพิ่ง
ผัดต้นหอม
นี่จะสบายกว่า
อ้าวเปลี่ยนเก้าอี้ให้คุณยายหน่อยคุณยายจะได้สบายขึ้น
อันนี้จะมีที่พิงจะสบายหน่อย
จะได้นั่งได้นานๆ
คุณตาคุณยาย
เดี๋ยวหนีกลับบ้านนะ คุณยายชอบหนีกลับบ้าน
นี่
นี่จัดสถานที่ไม่เสร็จสักทีไงคุณกำภู
นี่ไงหามุมที่เหมาะสม เสร็จแล้วเนี่ย
เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาทานข้าวกันนะคะเพราะว่าคนทำบอกว่าทำเสร็จตั้งนานหลายอย่างแล้ว เออ เอาท่านประธานแหวง
ประธานแหวงเห็นว่าไปปิด
ก็ว่าสิ บอกว่าไปดับแอร์
เห็นว่าไปปิด
ไปดูหมอลำเสร็จแล้ว
ไปปิดหมอลำ แต่ว่าน่าจะ ยังไม่จบ
ดูต่อ อืม
น่าจะเป็นตอนที่ ยังเลิกไม่ได้ครับ
เดี๋ยวเรียกตะแบงทำไม
แหนมซี่โครงโอ้โหนี่ อือหือ กินกับผักสดนะฮะผักนี่เราไปเก็บมาจากท้ายสวนของเราเลย นี่
เอาเอาข้าวเหนียวปะ
อืม
ข้าวเหนียวกำลังอยู่ในหวดอยู่
อืมข้าวเหนียวยังนึ่งอยู่
อืม
จะกินกับผักสดอย่างนี้ก็ได้ อร่อยดี
ส่วนคุณยายค่ะแซ่บปากเป็ดเด้อบ้านเด้อ
อืม
ห้อง
กินเล่นๆพี่นุกินเล่นๆได้
พ่อแหวง ทางนี้
โอ้ท่านประธาน ดับที่พี่เหรอบอ ดับแล้วครับ
เอ้ยก่อแก้วพ่อแหวง
พ่อแหวงนี่นี่เก้าอี้พ่ออยู่นี่
เฮ้ยพ่อนั่งนี้
เก้าอี้พ่ออยู่ตรงนี้ลูกชายจัดให้ละ
ประธานแหวง
เก้าอี้ใหญ่จะได้นั่งได้นานๆจะได้ไม่หนีกลับบ้านไง อะไรก็ไม่รู้บ้านไกลบ้างงั้นเออ
เปิดแอร์เมื่อวันไม่ต้องเปิดวัน
อะอะไรนะแม่
เปิดเมื่อวันไม่ต้องเปิดวันนี่
เปิดเมื่อวันไม่ต้องเปิด
พ่อมีช้อนแล้ว
เปิดพัดลมมา
อ๋อแอร์ไม่ให้เปิด
ไปหาไอ้นั่นครับ
ยังไงพี่โจ้ คืนนี้เขาจะไม่ให้ คืนนี้ก็จะไม่ให้ตาแหวงเปิดแอร์
เปิดเมื่อวันเหรอแม่
เหตุผลคือ
เปิดกลางวันแล้ว
กลางวันแล้วเกี่ยวอะไรกันคืนนะแม่
อะ
หนาวดิ
เมื่อวันเหรอเด้
เปิดเถอะ
บอกออก เอฟ ซี นะเมื่อคืน คุณยาย ประมาณตีสองตีสามเนาะออกมานอนหน้าบ้าน เกิดอะไรขึ้นนะแม่
มันเย็น
เย็นตรงไหน
เย็นแล้วปวดขา
แล้วปวดหรือยัง
อะ
ปวดหรือยัง
หรือกลัวปวด
เดี๋ยวนี่
ไม่ใช่เมื่อ
ไม่เมื่อคืนน่ะปวดหรือยัง
ปวดแล้วออกมา
อ๋อ
อ๋อปวดถึงออกมา แม่คิดว่าเป็นเพราะแอร์
จากมันเย็นหลาย
อืมเอาไม่เอาผ้าห่อ
อืม จริงๆก็ปรับพื้นที่นอนให้แล้วนะไม่ให้อยู่ใต้แอร์แล้วนะให้แม่อยู่ริมแอร์สุดเลยก็ยังเย็นอีกเหรอแม่
ผ้าห่ม กับพื้นมักใหญ่
อืม
อืม ก็ เอาไม่อยู่เอาถุงเอาถุงเท้าไหม
ถุงเท้ากลัวลื่นเข้าห้องน้ำถุงเท้าก็มี
อืม ก็ใส่ก่อนนอนแล้วเข้าห้องน้ำก็ถอดได้ไหมล่ะ
กลัวลืมถอดเลย
อ่ะกลัวลืมถอดอีกโอ้
กลัวเข้าห้องน้ำไม่ทัน
คุณยาย
อืม
เวลาเขาปวดเขาจะปวดรุนแรงมาก เอายังไงล่ะทีเนี้ยคุณกำภู ตาแหวงกับคุณยายทองนาคอยู่ห้องเดียวกัน
ไม่ไหวก็ออกมานอนข้างนอกเดี๋ยวกางมุ้งให้ตรงนี้
อืม
มึงเตียงเนี่ยเอามา
นี่ยุง
ไม่มียุง ไม่ต้องกาง
อืม
ยังไงพ่อปากเป็ดอร่อยไหมปากเป็ดทอด แม่ครัวเขาบอกว่าเดี๋ยวประธานก็จะมาบ่นว่าคือว่าย่าง <laughs> ถอดก็ได้เนาะ
โอ้ยกระสอบนี่แล้วมันดีอ่ะ
นานโว้ยคาดผิดได้นี่ ติดใบละขวว้าย
โอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้ย
ยโอ้
โอ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
ยโอ้ ย โอ้ละนอ
นิ้วมันกระลิกล้นนิ้วไอ้เนี้ย
คุณกา
<laughs>
ย
เอาได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอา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 เอาเอาที่เหลือเอาที่เหลือนะ
ไม่ได้แล้วพี่พี่เล่นเดี๋ยวให้ไอ้หมีมอมไป เท่าไหร่ก็เท่านั้น
ไม่ถืออย่างนี้กันเนี่ย
เออ นี่แหละมันจะได้อร่อยมีน้อย
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไรหรอก
มีน้อย
เออมีน้อย
มีน้อยซะด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ผมไปถืออย่างนี้มันกระลิกนี่
ไม่ได้
เออ
สายแบบนี้เนาะมันก็แบบว่ามันพันกันใช่ไหม
ไอ้
<laughs>
ไอ้ห้าเราถืออย่างนี้กะลิก
เขาเรียกอะไรนะกะลิก
กะลิก มันพลิก
พลิก
มันพลิกมันกระลิก
อ่าเอาเอาเอาไม่เป็นไร
อืม
เอาช้อนไปตักเอา
เฮ้ยหยิบได้หยิบได้หยิบได้
สงสารจังเลย
ไม่เป็นไรหรอกพี่เล้ง
เออ
แต่ได้อยู่
ได้เยอะไม่เป็นไร
โอ้จะหนีคนหนึ่งแน่
ไม่
เออเออ
ได้อิ่มหนึ่งนะ
เออเออ
ไม่ไม่
เออ เดี๋ยวแต่
ยังร้อน
กินเลยนะ
กินได้กินได้
เออไม่เป็นไรหรอก้เออ
โอ เมื่อวานยังเห็นไอ้หมีมันกินเลย
อร่อย
ได้เอาละเออได้เยอะไม่โดนหรอกเออได้เยอะได้เยอะ
มันไม่มันไม่โดนดิน
เรื่องน้ำหน้าดีๆอยู่
เออ เออ
เสียดาย
ไม่ใช่ปัญหา
นี่ยังดีอยู่เลยพ่อ
อืม
อืม
สะอาดนั่นน่ะ
แต่ไอ้มอมไม่กินอยู่แล้วล่ะอ่ะ
<laughs> ทำไมจะเอาเหรอ
เอามั่ง
อืมเอ้ยเฮียอีกละพ่อใหญ่นี่เอา
พอแล้ว แหนมซี่โครงกับข้าวเหนียว
ที่ตกดินไปเมื่อกี้
อืม อืมอืมได้มันมัน
<laughs>
อ๋อ อันนี้เราใช้หม้อทอดไร้น้ำมันทอดนะฮะ แหนมซี่โครง ครับ หรือท่านจะไปย่างก็ได้นะฮะหรือทอดในกระทะก็ได้
เฮ็ดอย่างน้อยคนหนึ่งนะ เฮ็ดอย่าง
ก็ตามถนัดเลยนะฮะ
จะไปใส่ละตา
จะไปเอากระดาษเช็ดมือมา
ให้ใคร
ให้แม่นี่แหละ
ใช่
เออไปเอากระดาษทิชชู่ให้แม่
บางทีเขาไม่ได้กินกับข้าว
ดูพี่โจ้ไปเอากระดาษทิชชู่ให้ยาย
อืม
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 ยายไปเช็ดอะไรเขาอะแม่เมื่อกี้อะ
อืมเช็ดเช็ดเช็ดขาวเปล่า
ฮะ ฮะ
เมื่อกี้จับกระเจงเลย
จับกางเกง
ไม่ได้เช็ดนะแค่เอามือไปจับกางเกง
เอามือจับเอง
จับกางเกงตาแหวง
เออ
อืม
โอ้ยหาว่าเขาสิไปเช็ดจังหุ่นจังสิโอ้ยพญาแหวง
ไม่ได้เช็ดอะแม่ ถึงขั้นตาแหวงเดินไปเอากระดาษเลยอะ
อืม เขาแค่เอามือจับกางเกงซื้อๆบ่ได้เช็ด
เขาไม่ได้เช็ดพ่อเขาเอามือไปจับกางเกงพ่อเฉยๆ
เออมันเปื้อนติดมือซื้อๆ
เอ อพ่อใส่ร้ายแม่เนี่ย
อืม
กางเกงใหม่กางเกงใหม่
โอ้
อืมกางเกงใหม่ด้วย
ดี
ได้ยินไหมแม่ เก่งไหม
อ่า
หวงตัว
อืม
แต่มันเกาเสร็จได้ดอก
อืม
ถ้ามันเก่าเอาตัวจะจับ
บู๊ยคนเนาะ
หมดธรรมดาเลยท่านประธาน ตอนทำข้าวหกแวบแรกในคิดถึงใคร คิดว่า โดนแน่นอน
ใจหายวาบ
โดนแน่นอนกู
โดนนะมึง มึงต้องโดนต้นตีนกูแน่ๆมึงต้องโดนต้นตีนกูแน่ๆ
ของของแท้กูของแท้ มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆ
โดนก็ไม่เป็นไรหรอก
นึกถึงเพลงนี้เลยใช่ไหม
ตายหายแวบนะ
กลัว
แวบแรกแวบแรก
เข้า
ใจใจจากตรงนี้ไปอยู่ตรงไหนตะตุ่ม
กูต้องโดนสน
ดีดีถ้างั้นไม่มีใครเห็นหรอกรีบโกยเขากระติบ
<laughs> นี่นั่งกันอยู่เยอะ
กูของแท้กูของแท้
กูต้องโดนส้นตีนเมียในเนี้ย
สงสารสำลิน ทำอะไรก็กลัว
น้ำตาจีไหล
กลัวภรรยา กลัวภรรยาดุไง